อีสาน วัฒนธรรมที่ไม่เคยมีคำว่าเก่า เมื่อความปังบังเกิด อัตลักษณ์อีสานจึงทรงพลัง มุมมองของคนทั่วไปก่อนหน้านี้สัก10 กว่าปีที่ผ่านมา หรืออาจจะยังคงหลงเหลืออยู่บ้างในปัจจุบัน มีวิธีคิดและมุมมองต่อภาพลักษณ์ของคนอีสานในแง่ลบมาตลอด เช่นมองว่า เป็นดินแดนแห่งความแร้นแค้น ดินแดนแห่งความยากจน ภาพลักษณ์เหล่านี้ถูกนำเสนออยู่อย่างต่อเนื่อง ผ่านสื่อในหลายๆช่องทาง ไม่ว่าจะทั้งละครทีวี หรือแม้แต่บทเพลงลูกทุ่ง อะไรทำให้เพลงอีสาน หรือวัฒนธรรมอีสานได้รับการยอมรับขนาดนี้ คำตอบที่เข้าใจง่ายที่สุดคือ วัฒนธรรมอีสานไม่ว่าจะในรูปแบบใดๆ เป็นวัฒนธรรมที่ไม่มีความตายตัว ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เราจะเห็นปรากฏการณ์หนึ่งของวัฒนธรรมอีสานที่น่าสนใจคือ การร่วมงานกันระหว่างเวทีหมอลำชื่อดัง อย่างระเบียบวาทศิลป์ กับเวทีนางงามน้องใหม่ ที่นับวันยิ่งเริ่มได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น อย่างมิสแกรนด์ไทยแลนด์ และไม่เพียงแค่ระเบียบวาทศิลป์เท่านั้น เวทีนางงามน้องใหม่นี้ ยังได้ร่วมงานกับวงหมอลำระดับตำนานอย่างเสียงอีสาน สองวัฒนธรรมนี้ คือวัฒนธรรมหมอลำกับวัฒนธรรมการดูนางงาม ได้ผนวกและประสานกันได้อย่างลงตัว ระเบิดความสนุกสนาน สร้างความตื่นเต้น และตื่นตาตื่นใจ ให้กับผู้ติดตามทั้งสองวัฒนธรรมได้อย่างมหัศจรรย์ ทำไมอีสานจึงปัง หากย้อนกลับไปจะพบว่าเอาเข้าจริงแล้ว กระแสวัฒนธรรมอีสานถูกนำเสนอ และได้รับการยอมรับอยู่แล้วในปัจจุบัน ไม่ว่าจะวงหมอลำ บทเพลงลูกทุ่งอินดี้อีสาน หรือแม้แต่ภาพยนตร์หลายเรื่องที่บอกเล่าวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของคนอีสาน อย่างไทบ้านเดอะซีรีส์ สมพักเสียน ส้มปลาน้อย หรือแม้แต่ภาพยนตร์แนวสยองขวัญระดับโลกอย่างร่างทรง ไม่เพียงเท่านั้น ในสื่อประเภทเพลงลูกทุ่ง ที่ใส่กลิ่นอายความเป็นอีสาน ผสมผสานเข้าไป อย่างเพลงวอนหลวงพ่อรวยของมนแคนแก่นคูน ก็ได้รับการตอบรับจากคนในสังคมไทยอย่างล้นหลาม ได้รับการจัดอันดับให้เป็นบทเพลงที่มียอดผู้ชมใน YouTube สูงที่สุด เป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทย มียอดผู้รับชมมากกว่า 300 ล้านกว่าวิวถึง 2 ปีซ้อน หรือแม้แต่วงการนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดัง ก็ได้นำวัฒนธรรมเพลงอีสานไปทำเพลงของวงตนเอง เป็นเพลงเด่นประจำวง อย่างโดดดีดง และยังสร้างภาพยนตร์บอกเล่าที่มาของการทำเพลงโดดดีดงนี้ด้วย สิ่งเหล่านี้ทำให้เห็นว่า วัฒนธรรมอีสานเริ่มเป็นที่ยอมรับ และเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนในสังคมไทยปัจจุบันมากขึ้น คำถามสำคัญคือ อะไรคือสิ่งที่ทำให้วัฒนธรรมอีสานนั้นทรงพลัง และกลายเป็นวัฒนธรรมมวลชนที่ต้องกล่าวว่า ทุกวันนี้คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า ไม่เคยฟังเพลงแนวลูกทุ่งอีสาน หรือเพลงที่มีกลิ่นอายของวัฒนธรรมอีสานผสมอยู่ในนั้น ก่อนได้รับการยอมรับคือการดูถูก ในวิธีคิดหรือมุมมองของคนทั่วไปก่อนหน้านี้สัก10 กว่าปีที่ผ่านมา หรืออาจจะยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน มีวิธีคิดและมุมมองต่อภาพลักษณ์ของคนอีสานในแง่ลบมาตลอด เช่นมองว่า เป็นดินแดนแห่งความแร้นแค้น ดินแดนแห่งความยากจน ภาพลักษณ์เหล่านี้ถูกนำเสนออยู่อย่างต่อเนื่อง ผ่านสื่อในหลาย ๆ ช่องทาง ไม่ว่าจะทั้งจากละครทีวี หรือแม้แต่บทเพลงลูกทุ่ง ในละครทีวีถ้าเราสังเกตกันให้ดี คนอีสานจะถูกจัดให้อยู่ในบทบาทของการเป็นคนใช้ และหากมองในมุมประวัติศาสตร์ คนอีสานถือว่าเป็นคนใช้ในขนบละครไทยลำดับสองคำถามคือลำดับแรกคือใคร หากใครเคยได้ยินประโยคสั้นๆที่พูดว่า คุณนายขาแมลงสาบ เสียงจะออกเนอๆใช่แล้ว คนใช้ในขนบละครไทยลำดับแรก คือคนบ้านนอกจากสุพรรณบุรี หลังจากนั้นเมื่อสุพรรณบุรีเจริญขึ้น และคนอีสานเริ่มไหลเข้ามาหางานในเมืองกรุง ในช่วงทศวรรษ 2530 คนอีสานถึงได้รับบทเป็นคนใช้ต่อจากคนสุพรรณบุรี และเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงปัจจุบัน ขนบคนใช้ก็เปลี่ยนจากคนอีสานกลายเป็นคนต่างด้าว ที่เข้ามาค้าขายแรงงานในเมืองไทย ในบทเพลงลูกทุ่งที่พูดถึงดินแดนอีสานหรือคนอีสาน ผู้อ่านมองอย่างคร่าวๆว่ามี3ยุคด้วยกัน ยุคแรกคือเป็นลักษณะบทเพลงที่เป็นคนกรุงต่างถิ่น เข้าไปเชยชมความแปลก หรือความมหัศจรรย์ของคนอีสาน เช่น เพลงฮักสาวขอนแก่น หรือหนุ่มนปข ที่บอกเล่าลักษณะคล้ายผู้ชายที่กำลังไปเชยชมผู้หญิงอีสานที่มีลักษณะพิเศษบางประการ เช่น สวยงาม ขยันทำมาหากิน ในยุคที่สองคือยุคกอดกระเป๋าเข้ากรุง หากจะนึกถึงเร็วๆ เราก็จะนึกถึงนักร้องสองคนที่โดดเด่นขึ้นมาในหัวเลยคือ ไม้ภิรมย์พร เพลงละครชีวิต จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก หรือต่ายอรทัย เพลงดอกหญ้าในป่าปูน รวมถึงอีกหลายต่อหลายบทเพลงที่บอกเล่าถึงชีวิตที่ต้องหนีจากความแร้นแค้น จากดินแดนอีสาน มาหาความฝัน ความหวังในเมืองกรุง บทเพลงนี้จะเติบโตและเป็นที่นิยมในช่วงทศวรรษ 2530 เป็นต้นมา จนเข้าสู่ยุคที่ 3 คือยุคปัจจุบัน บทเพลงอีสานกลายเป็นบทเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของตัวคนอีสานอย่างแท้จริง เป็นบทเพลงที่ถือว่าเป็นการประกาศอัตลักษณ์ความเป็นอีสานออกมาอย่างไม่สน ไม่แคร์ว่าใครจะฟังได้หรือฟังไม่ได้ ซึ่งคลื่นลูกที่ 3 ของเพลงอีสานนี้ เกิดขึ้นมาจากการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีการทำเพลง ไม่ว่าจะทั้งห้องอัด หรือช่องทางการเผยแพร่ที่มีมากมายและหลากหลายขึ้น ไม่จำเป็นว่าจะต้องหอบกระเป๋ามาตามหาฝันในเมืองกรุง ที่ต้องพึ่งพานายทุนอีกต่อไป ไม่เคยเก่าเพราะเข้าได้กับทุกแนว คำถามคือ แล้วอะไรทำให้เพลงอีสานหรือวัฒนธรรมอีสานได้รับการยอมรับขนาดนี้ คำตอบที่เข้าใจง่ายที่สุดคือ วัฒนธรรมอีสานไม่ว่าจะในรูปแบบใดๆ เป็นวัฒนธรรมที่ไม่มีความตายตัว ไม่มีความตายตัวในที่นี้หมายถึงว่า ไม่มีกรอบของความถูกต้องที่สุด ไม่มีนิยามความถูกผิดที่ตายตัว เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมอีสานจึงเหมือนกับน้ำ น้ำที่สามารถอยู่ได้ในทุกบรรจุภัณฑ์ มันจึงทำให้เกิดความเป็นอีสานในรูปแบบใหม่ๆ ขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา ยกตัวอย่างวงหมอลำ จากหมอลำที่ลำกับแคน ประยุกต์มาเป็นหมอลำซิ่ง ซึ่งนำความหลากหลายทั้งทางดนตรี และการแสดงเข้ามาผสมผสาน กลายเป็นอีสานใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงปังๆ ดนตรีโจ๊ะโจ๊ะที่เป็นรากฐานความมักม่วนของคนอีสานอยู่แล้ว หรือเราจะเห็นการแต่งกายของหมอลำในปัจจุบัน มีทั้งการใส่ชุดลิเก มีทั้งการแต่งกายเท่ๆ แบบหนุ่มสาวเกาหลี หรือแม้กระทั่งมีการจิ้นกันระหว่างพระเอกหมอลำกับนางเอกหมอลำ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือไม่เคยมีคำว่าผิดในวัฒนธรรมนี้ แต่ที่เขาคำนึงคือทำอย่างไรให้คนดูหน้าเวทีสนุกไปกับเรา หรือแม้กระทั่งรถแห่ เราก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นใหม่ๆที่อีสานทั้งสิ้น หรือตัวอย่างที่เด่นชัดอย่างหนึ่งคือส้มตำอีสาน ส้มตำอีสานไม่ใช่สิ่งที่มีเพียงแค่ตำปูปลาร้าเท่านั้นที่ถูกต้องที่สุด แต่ส้มตำอีสานกินกับอะไรได้ทุกอย่าง จะกินกับหน่อไม้ กินกับกุ้งสด กินกับปูสด กินกับผักสด หมูทอด อะไรต่อมีอะไรได้หลากหลาย จนกลายเป็นเมนูตำใหม่ๆ เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตำซั่ว ตำถาด ตำปูสด ตำกุ้งสด ตำป่า นี่คือเสน่ห์ของความไม่ตายตัวทางวัฒนธรรม ดังนั้น ความสำเร็จ ความปัง ความใหม่ของวัฒนธรรมอีสาน เกิดขึ้นจากการไม่มีคำนิยาม ความถูกผิดที่ตายตัว ไม่เพียงเท่านั้น ปัจจัยสำคัญหนึ่งที่ทำให้วัฒนธรรมอีสานไม่มีถูกผิดที่ตายตัวคือ ความหัวขบถของคนอีสาน เพราะฉะนั้นอีสานพร้อมจะแตกแถวเปิดรับความใหม่ และต่อสู้กับกรอบคำนิยามเดิมๆ ด้วยความขบถจนกลั่นกรองออกมาเป็นวัฒนธรรมอีสานได้ทุกยุค นี่คือความสำคัญและความปังที่ทรงพลังมหาศาล เมื่อความปังบังเกิด อัตลักษณ์อีสานจึงทรงพลัง จากปรากฏการณ์ดังที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดของวัฒนธรรมอีสานอันทรงพลัง สิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อการลบภาพลักษณ์และลบอัตลักษณ์ความเป็นอีสานเดิมๆที่เป็นมุมมองในแง่ลบของคนจำนวนมากได้เป็นอย่างดี ลบภาพความแร้นแค้น ลบภาพความกันดาร ลบภาพคนใช้ในละครหลังข่าวออกไป ดังนั้นเราจึงจะเห็นได้ว่า ปัจจุบันการฟังเพลงอีสาน การแสดงตัวตนคนเป็นอีสาน ไม่ใช่เรื่องน่าอายอีกต่อไป วัฒนธรรมอีสานจากเคยเป็นคนใช้ กลายเป็นนางเอกของเรื่องราวในละคร ดารา นักร้อง หลายต่อหลายคนกล้าที่จะพูดภาษาอีสานของตัวเอง ประกาศอัตลักษณ์ ความเป็นอีสาน ผ่านภาษาของตนเองได้อย่างไม่เขินอายอีกต่อไป และความเป็นอีสานกลับเป็นความเท่ ความสนุก ความอร่อย ที่ใครต่อใครก็ต่างอยากเป็นส่วนหนึ่ง เช่นเดียวกับเวทีนางงามน้องใหม่ อย่างมิสแกรนด์ไทยแลนด์